จวันคนึงคิดนะคะ
อ่า เรียกชื่อเล่นว่าพี่
เบน
อ่า พี่เบน
ค่ะ
พี่เบนครับ โอ้โหมะระ ยาวใหญ่อย่างนี้นะครับ นะฮะรุ่นนี้เนี่ย อ่า ตัดไปกี่รอบแล้วพี่
ยังไม่ถึงสิบรอบ
ยังไม่ถึงสิบรอบ รอบหนึ่งได้เงินเท่าไหร่
จ้ะ รอบละ
ประมาณ
ห้าหกพันเจ็ดพัน
เออ ยังไม่ถึงสิบรอบนะครับ ได้เงินไปเท่าไหร่ละประมาณประมาณการ
ก็ช่วงนี้ได้ไปร่วมสี่หมื่นแล้วค่ะ
สี่หมื่นแล้ว โอ้โห แล้วดูจากสภาพต้นนี่ตัดอีกหลายมีดเลย
อีกหลายค่ะ อีกเป็นเดือน อยู่ได้อีกเป็นเดือน
อือนะครับ แสดงว่าได้เงินเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ทุกรอบก็ได้ทุกรอบ
อ่ะ แน่นอนละครับ ผลลัพธ์สวยๆ งามๆอย่างนี้ ใหญ่ๆ ยาวๆ สมบูรณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ นะครับ เห็นแล้วเป็นไงครับ พี่พี่เบน
ปลื้มใจค่ะ
ปลื้มใจนะ เอ่อ ฉีดพ่น
โฟที
โฟร์ที นะครับ กี่วันฉีดครั้งหนึ่งแบบนี้
อาทิตย์หนึ่งค่ะ เจ็ดวัน แล้วแต่ห้าวันเจ็ดวันค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ถ้าเราสะดวกคือว่าไม่ยุ่งอะไรเราก็ฉีดของเราไปตลอด
ก็คือฉีดสัปดาห์ละประมาณหนึ่งครั้ง
จ้ะ ค่ะหนึ่งครั้ง
แล้วเดี๋ยวจะฉีดอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะฉีดแต่ค่ะเพราะพรุ่งนี้เวรหยุดตัดก็ต้องฉีดเพราะครบรอบของเขา
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดอีก อ๋อ อ๋อ ก็คือช่วงที่เราหยุดตัดแล้วก็จะฉีดบำรุงเข้าไปอีก
ค่ะ
อ่า สุดยอดมากครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห อีกหลายมีดเลยใช่ไหมครับแสดงว่าจะได้เงินอีก
ค่ะ อีกสิบฝ่ามีดน่ะ
อย่างน้อย
กว่าจะหมด สิ้นเดือนกรกฎานี่แหละ ระยะนั้นแหละ
อ่า
ต้นต้นสิงหาน่ะมันจะหมด
ครับ แสดงว่ามีโอกาสแตะแสนมากเลย เพราะตอนนี้ครึ่งแสนมาแล้วครับท่านผู้ชม สุดยอดมากเลยนะครับ เอ่อ สังเกตได้จากการที่เราใช้ โฟร์ที เนาะ ฉีดพ่นไปเนี่ยนะครับ มันแตกต่างกับสมัยที่เรายังไม่ได้ใช้ยังไงบ้าง
แต่ก่อนก็ไม่ได้ผลผลิตเยอะ
อืม
เดี๋ยวนี้ตัดไปก็ได้ผลผลิตเพิ่ม ตอนแรกก็ไม่เชื่อ แฟนก็ไม่เชื่อ
เอ่อ
พอใช้ใช้ไฟโอมันได้ลูกเพิ่มมาตลอด
อ๋อ ที่แรกก็ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อ แต่ก่อนนี้ตัดรอบนึงได้วิ่งทีสองสามพันเอง
อ๋อ
ได้สองสามพัน
รอบนึงอะนะแสดงว่ามันมันมันเพิ่มมาสองเท่าตัวเลย
ค่ะเวนเวนหนึ่งอะคือ ค่ะ
โอเค สุดยอดมากๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ นะครับ ก็ถือว่า เอ่อ เป็นผลลัพธ์ โฟร์ที ที่สุดยอดมากๆ ใหญ่ยาวสวยๆแบบนี้มาละของของพี่เบนนะครับ อ่า อันนี้ส่งที่ไหนเนี่ย
อ่างทองค่ะ
อ๋อ ส่งที่ตลาดอ่างทองโอเคนะครับ
ค่ะตลาดอ่างทอง
ขอบคุณพี่เบนมากครับ แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆกลับมาเล่าให้พวกเราฟัง วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ